สักการะพระตรีมูรติกันเพื่อที่เราจะได้เอาฤกษ์เอาชัยเฮงๆปังๆ คนแบบเรามาไหว้องค์ทวยเทพแบบธรรมดาธรรมดาโลกก็จะไม่จำ
โลกก็จะไม่จำ
สวัสดีค่ะทุกคนนิรันดร์แกทิมี่เดวิสนะคะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Seafood Therapy นะ วันนี้หลังจากที่อันประชุมเสร็จแล้วแถวๆนี้นะ ก็เลยอยากพาทุกคนเนี่ยมาสักการะพระตรีมูรติกัน เพื่อที่เราจะได้เอาฤกษ์เอาชัยเฮงๆปังๆนะคะสำหรับปีกระต่ายปีนี้ค่ะทุกคนตามมาดูกันเลยนะ มาเลยค่ะ ก่อนที่เราจะไปสักการะพระตรีนะคะ เรามาทำความรู้จักกันก่อนว่าพระตรีจริงๆแล้วเนี่ยก็คือพระปัญจมุขีนะคะ หรือพระศิวะห้าเศียรซึ่งเป็นเทพเจ้าที่ถือว่าใหญ่ที่สุดจริง ๆ แล้วว่าทุกๆคนที่มาขอพรท่านเนี่ยส่วนมากก็จะมาขอเรื่องการงาน การเงินแล้วก็สุขภาพนะคะ แล้วก็ที่สำคัญเรื่องความรักค่ะ ดังนั้นคนโสดเนี่ยจะต้องมาเลยนะ และแน่นอนนะคะกับยี่หร่านแกทิมี่เดวีสคนแบบเรามาไหว้องค์ทวยเทพแบบธรรมดาธรรมดาโลกก็จะไม่จำเราก็จะสั่งแกร็บกันค่ะทุกคนรอดเนาะไม่ต้องถือไม่ต้องพรุงพรัง แต่สวยเก๋แล้วไหว้จบนะอืมอ่ะเดี๋ยวเราก็ต้องสั่งแกร็บกันก่อนนะคะทุกคนง่ายมากอ่ะเซต Happy Together นะคะ เก๋เนาะชื่อดีอะซาชิมินะทูน่าแล้วก็แซลมอนแล้วก็เป็นรูปหัวใจด้วยอ่ะเจอแล้วเจอแล้วนี่ไง ต่อแป๊บนึงนะ เดี๋ยวก็มา ระหว่างที่เรารอพี่แกร็บนะคะ มาส่งชุด Happy Together จากบ้าน Thammachart Seafood กัน ระหว่างเนี้ยเรามาไหว้พระพิฆเนศกันก่อนเนาะแล้วก็ไม่ยากเลย เพราะว่าสิ่งที่เราเตรียมเนี่ยก็จะมีผลไม้นะคะ ก็จะเป็นกล้วยแล้วก็อ้อยนะคะธูปเก้าดอกนะคะ แล้วก็จะมีนมแล้วก็ขนมโมทกะ แล้วก็จะมีพวงมาลัยดอกดาวเรือง จริงๆ แล้วเนี่ยสิ่งที่ง่ายที่สุดก็คือสามารถมาซื้อได้ที่นี่เลยไม่จำเป็นต้องเตรียมมาก่อนก็ได้เช่นเดียวกันนะ แล้วก็ที่สำคัญทริคนะคะ เราจะไม่ไหว้พระพิฆเนศด้วยเนื้อสัตว์ใด ๆ ทั้งสิ้น หรือแม้กระทั่งขนมที่มีไข่ก็คือถ้าเลี่ยงได้ก็ไม่เอาดีกว่านะ พี่แกมากันแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปเอาของกันแล้วก็มาไหว้กันนะ เครื่องสักการะนะคะ ก็จะมีทั้งหมด สาม อย่างนะ ก็คือจะต้องมีธูปเก้าดอกนะคะ เทียนแดงนะคะ แล้วก็ดอกกุหลาบ แล้วก็ทริคที่สำคัญก็คือสำหรับคนโสดนะ เราเตรียมเทียนแดงแค่หนึ่งเล่มนะคะ เพราะว่าเนี่ยก็จะทำให้เราสามารถที่จะหาคู่ที่เหมาะสมกับเราเนาะ แล้วถ้าหากคนที่มีคู่นะคะ จะต้องเตรียมเทียนแดงทั้งหมด สอง เล่มเพื่อให้เราเนี่ยเป็นคู่กันตลอดไปเลยนะคะ นี่คือหน้าตา Happy Together ของเรานะคะ ที่เป็นซาชิมิแซลมอนแล้วก็ทูน่าซาชิมินะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราไปไหว้พระตรีกันนะคะ ตามมากันเลย แล้วก็อย่าลืมนะคะไหว้เสร็จแล้ว แล้วก็อย่าลืมลานะ แล้วก็นำอาหารที่เรามาไหว้อะค่ะ หรือของไหว้สักการะเนี่ยไปทานกับครอบครัวหรือที่บ้านได้ เพื่อให้พรหรือบุญกุศลต่างๆ ที่เราได้ขอไว้เนี่ยได้เป็นจริงนะ วันนี้ก็หวังว่าเพื่อนๆทุกคนเนี่ยก็จะได้คลิกแล้วก็ได้มาสักการะนะคะ พระตรีพร้อมกับมิลานก็จะได้นำบุญตรงเนี้ยแล้วก็ความเป็นสิริมงคลตรงเนี้ยให้เพื่อนๆได้กลับไปนะคะ นอกจากนี้แล้วเนี่ยถ้าหากว่าทุกคนรักแล้วก็ชอบแล้วก็อยากให้ทุกคนเนี่ยติดตามนะคะ Seafood Therapy กับวิลานแกทมี่เดวิสแล้วก็เป็นกำลังใจให้กับทีมงานนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ Subscribe แล้วก็ช่วยกันแชร์ด้วยนะ ก็จะขอบคุณมาก ๆ เลยค่ะทุกคน วันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อน เพราะว่าต้องมีประชุมกันต่อแล้ว แล้วก็แอบช้อปปิ้งด้วยตรงนี้เอง บ๊ายบายนะคะ